ป้ายเราเดินไปเลย เราเดินข้ามสะพานเลย
ครับน้ำมันบ่อย
คุณแม่จับสลิงด้วยนะ อย่าประมาทนะจ๊ะ เอาให้ข้ามเลยเรา <laughs> แล้วค่อยกลับมา <laughs> ให้บรรลุเป้าหมาย เลื่อนอย่างนี้ขึ้นแม่นี่นี่นี่ดูดูดูทำมือเป็นกลมๆไว้อย่างเงี้ยเลื่อนไปเออ
โยกแรงจังเลยอุ้ยไปถึงหรือเปล่าเนี่ย
ทำตัวปกติ
มันโยก
<laughs> ดูนั่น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 น้องก็เก่งน้องก็เดินตามมาเนี่ย <laughs> อุ้ย ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นี่มารอบนี้นี่ ตรงเดินข้ามสะพานแขวนนี่แหละ
โยกแรงเนาะ
<laughs> ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์ ไฮไลท์ ดูน้อง ดูน้องกำลังเดินมาเนี่ยเนิ่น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 เก่งไหมเก่งไหม เก่งไหม ครั้งละไม่เกินสิบคน <laughs> ข้ามมาแล้วถึงบอกเหรอ ฝั่งนู้นบอกไหม ตรงนี้ก็อยู่บนเขาใหญ่ครับสะพานตรงนี้ครับ ขึ้นมา จาก ประตูทางขึ้น อุทยานนะครับก็จะมาที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ ตรงนี้จุดศูนย์รวมนะครับ ทางเข้า ทางเข้าตรงนี้น่าจะไปดูน้ำตก เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกัน ข้ามสะพานมาแล้วก็ไปดูน้ำตกกัน ว่าไงนะคุณแม่ เย็นดีสดชื่นนะ สดชื่นสดชื่น
ธรรมชาตินานาพันธุ์
ตรงนี้ ตรงนี้เย็นสดชื่นมาก ตรงนี้เย็นสดชื่นมากๆ
แล้วก็ว่าท้าถ้าเราได้เดินเนาะ
บนยอดเขาสูง และในป่าลึก